เท้าคือพาหนะวิเศษที่พาผจญภัยได้ทุกที่ที่ต้องการ และรองรับน้ำหนักร่างกาย อาการเจ็บที่ส้นเท้าในก้าวแรกเหมือนถูกเข็มทิ่ม แม้เดินไปสักพักจะทุเลาลง โรครองช้ำหรือพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบ เกิดจากการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อที่โยงจากส้นเท้าไปถึงนิ้วเท้า โรคนี้เกิดได้จากการใช้งานเท้าหนักเกินไป ใส่รองเท้าพื้นบาง หรือน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น เปรียบเหมือนหนังยางที่ถูกดึงจนตึงเกินไป ตอนนอนพังผืดจะหดตัวลง แต่เมื่อก้าวเท้าแรกของวัน พังผืดถูกกระชากให้ยืดออกทันที จึงเกิดอาการเจ็บขึ้นมา แนะนำให้พักและลดการอักเสบ โดยการใช้ขวดน้ำเย็นจัดมาคลึงใต้ฝ่าเท้า เพื่อช่วยบรรเทาอาการ หัวใจสำคัญคือการยืดน่องและฝ่าเท้า โดยยืนดันกำแพง และถอยขาข้างที่เจ็บไปด้านหลัง ยืดให้ตึงค้างไว้ 15-30 วินาที เปลี่ยนมาใส่รองเท้าที่มีส่วนรองรับเท้า และส้นที่นุ่ม เพื่อช่วยกระจายแรงกระแทกในทุกก้าวที่เดิน การยืดเหยียดและฟังเสียงร่างกายเสมอ จะทำให้โรคที่เป็นอยู่ทุเลาลงได้
สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life.